วันนี้พามาดูรถยนต์ Mercedes-AMG ทั้ง 3 รุ่นครับ ต้องบอกว่าแต่ละคันนั้นมี character เฉพาะตัวนะครับ มีความพิเศษที่แตกต่างกันครับ แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์มาเหมือนกันนะครับ เป็น one man one engine คน 1 คนทำเครื่องยนต์ 1 ตัวครับ แล้วก็มีแปะสัญลักษณ์แปะแบชเอาไว้นะครับ แล้วก็มีการจูนแรงม้าแรงบิดให้เหมาะสมกับ character ของรถแต่ละรุ่นด้วยงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น SL 55 GT 63 แล้วก็ G 63 ครับ Mercedes-AMG SL 55 4MATIC ครับ นี่เป็นรถที่ผมเชื่อว่าเป็นรถในฝันของหลายๆคนนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยด้วยรูปลักษณ์รูปทรงเนี่ยมันขายตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ V8 4.0 ลิตร Bi-Turbo ครับ 470 กว่าแรงม้า 700 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 เนี่ย 3.6 วินาทีนะครับ top speed เขาเคลมเอาไว้ 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายๆ คนดูมิติของเขาดู dimension ของเขาเนี่ยอาจจะนึกไปถึงว่าเอ๊ะ ลักษณะของการที่เป็นรถที่เป็นช่วงหน้ายาวท้ายสั้น คือ character ของรถแบบนี้เนื่องจากว่าอย่างแรกเลยบล็อกเครื่องยนต์ครับโดนวางไว้ด้วยบล็อกเครื่องยนต์ที่เป็น V8 Bi-Turbo เพราะฉะนั้นพอเป็นบล็อก V นะครับเครื่องยาววางหน้า แต่ท้ายเนี่ยเป็นท้ายสั้น แล้วก็ดูช่วงฐานล้อนะฮะจะเห็นว่าฐานล้อค่อนข้าง ยาวค่อนข้างกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาสมดุลเรื่องของ balance เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ผมแอบมีกุญแจเขาอยู่ในมือด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนี่กุญแจรถอยู่ในมือ ไฟหน้ากระจังหน้าผมไม่พูดเยอะนะ คือมันเด่นมันเท่ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ตัว AMG เนี่ยก็การันตีอยู่แล้วว่ารถเป็นรถสมรรถนะสูงเป็นรถ High Performance นะครับ เบรกนะคาลิปเปอร์สีเหลือง ล้อลายสีดำนะครับ ด้านข้างกระจกมองข้างนะครับ สปอยเลอร์ทางด้านหลัง wing ทางด้านหลัง พร้อมแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่จัดว่าเป็นหนึ่งในรถสะสมก็ว่าได้นะสำหรับผม ดู ภายในห้องโดยสารหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ move เข้าไป ขอขยับเข้าไปนิดนึง เลื่อนเบาะหน่อย รถเนี่ยเหมือนกับเป็นแบบ roadster เป็นแบบเปิดประทุนนะครับ เหมือนกับ2+2แต่จริงๆ แล้วผมว่าที่นั่งข้างหลังเนี่ยใช้งานไม่น่าจะได้นะ ครับ ผมว่าที่นั่งข้างหลังเนี่ยใช้งานไม่น่าจะได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีพื้นที่จำกัดเนาะ ผมขยับให้ดูอย่างนี้ position ของคนขับนะครับ หลายคนบอกเฮ้ย position คนขับเป็นไง คือ เอาอย่างแรกก่อน เรื่องของดีไซน์ในเรื่องของเนี่ย aerodynamic ใช่ไหมเพราะว่าพอเป็นรถเปิดประทุนปุ๊บมันต้องตัดในเรื่องของลมเรื่องอะไรของต่างๆได้นะครับ พอปิดกระจกมองข้างขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจเวลาแบบ ทำในลักษณะที่เหมือนขับรถเปิดประทุนอะแต่บางคนถามว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องปิดกระจกเงี้ยลมมันจะไม่ตีเข้ามา มันก็ตัดลมผ่านเข้าไปข้างหลังนะครับ สไตล์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ มีโหมดการขับขี่นะครับ ให้ปรับปุ่มโหมดต่างๆ อยู่ตรงนี้อยู่ด้วย นะครับ ในตัวของ พวงมาลัยนะครับ การควบคุมต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ Paddle Shift ใหญ่ดี คือรถพวกสมรรถนะสูงๆ เรื่อง High Performance นี่ต้องเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมีปุ่มฝั่งนี้นะครับ จะเป็นปุ่มปรับในเรื่องของเสียงท่อไอเสียนะฮะ แล้วก็ระบบ ช่วงล่าง traction คือ เลือกมาปรับตรงนี้ได้อยู่เลย เลือกมาปรับตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย สปอยเลอร์นะฮะต่างๆ ตรงนี้ ท่อไอเสีย setting auto start stop เนี่ย ทุกอย่างจะปรับตรงนี้ได้หมดเลย โหมดการขับขี่เนี่ยก็อยู่ตรงนี้ครับ Comfort Sport Sport Plus นะครับ แล้วก็ มีที่เป็น Race Mode หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ Race Mode คืออะไร คือถ้าเป็นรถ Mercedes-AMG ที่เป็นพวกสมรรถนะสูงเนี่ยก็จะมี Race Mode ก็จะมีตัว Race Mode ก็คืออย่างเช่น ที่เป็น Launch Control Quick Launch อย่างเงี้ย เท้าซ้ายเหยียบเบรกให้แน่นครับ เท้าขวาเข้าเกียร์ปุ๊บ เท้าซ้ายเหยียบเบรกให้แน่น เท้าขวากดคันเร่งบื้อปุ๊บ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 พุ่งออกไปเลยปุ้ง ก็เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นโหมดที่เป็น Launch Control นะครับ มี Sport Plus Sport Comfort มี Individual นะ แล้วก็มีตัว Slippery ก็เป็นภายในห้องโดยสารเนาะ ผมเอามาให้ดู ปั๊บนะหลังคาก็ปิดกลับเข้ามาได้นะ แต่ว่าผมขออนุญาตวันนี้ขอไม่ปิดแล้วกัน เพราะว่ามัน display ไว้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ในอาคารก็เลยไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะได้สัมผัสบนท้องถนนกันบ้างนะครับ แต่ถ้าใครเห็นแบบนี้นะผมแนะนำนะ หลบเขาหน่อยนะครับ และอย่าเข้าใกล้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นรถธรรมดาทั่วๆไป เพราะนี่คือ Mercedes-AMG SL 55 4MATIC ครับ เริ่มต้น 14.9 ล้านบาท ส่วนจะ add on ราคาเข้าไปเท่าไหร่ยังไงบ้างก็ออปชั่นเติมกันเข้าไปได้เต็มที่ครับ Mercedes-AMG GT 63 4MATIC Plus นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะว่า SL 55เนี่ยเป็นรถเปิดประทุนรุ่นเดียวนะครับที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับสำหรับ Mercedes-Benz ก็ต้องบอกว่า SL ตระกูล SL แล้วกันก่อนหน้านั้นเขามี SL 43 ก็คือบล็อกเครื่องเดียวกันนี่แหละ แต่พอเป็น SL 55เนี่ยเป็นบล็อก V8 4.0 Bi-Turbo เนี่ยนะครับเขาก็ปรับจูนแรงม้าให้ต่างกัน คันนี้เป็น generation ที่ 2 ของ GT ถ้าจำได้อะเมื่อกี้ผมยังพูดถึงตัว GTR GTC อยู่เลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามาตอนนี้เนี่ยเขาปรับละ เขาปรับมาเป็นเหมือนรุ่นอื่นๆครับเขาก็ใช้เป็น Mercedes-AMG ที่เป็น GT ก็จะมี GT 55 GT 63 ก็ว่าไปเป็นตัวเลขละ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเป็น GTC GTR แล้วก็ GTS ก็แตกต่างกันไปนะครับ รถคันนี้ราคาเริ่มต้นคือ 15.9 ล้านบาทนะครับ ความต่างก่อน เดี๋ยวออปชันที่เราจะเห็นเนี่ยคือออปชันเพิ่มคือเพิ่มสั่งเบาะหลังเข้าไปนะ ถ้าเริ่มต้น 15.9 ล้านบาทเนี่ยจะมีแต่เบาะคู่หน้าเบาะหลังไม่มีนะครับ character เนี่ยของตัวนี้เป็น generation ที่ 2 ของ GT อย่างที่ผมได้บอกไป character ของเขาก็จะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย SL นะดูเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ อารมณ์แบบดุดันอะเปิดประทุนซิ่งๆหน่อย แต่ GT 63 คันนี้เป็น generation ที่ 2 แต่ยังใช้เครื่องบล็อกเดิมนะครับ เป็นเครื่องบล็อก M11177 นะครับ ซึ่งเป็น V8 4.0 Bi-Turbo นะครับ แรงม้าที่ได้ 585 แรงม้า แรงบิด 800 นิวตันเมตรนะครับ top speed เขาเคลมไว้ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0 ถึง 100 เนี่ยประมาณ 3.1 3.2 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เป็นบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ ที่อยู่ใน SL 55 กับใน GT 63 แต่ว่าการจูนเนี่ยแตกต่างกันนะครับอ่ะผมพาเดินดูหน่อยนะครับ grille หน้าด้านหน้า คือจะเห็นว่าผมอยากให้ดูด้านข้างนี้ก่อน จะเห็นว่า character ของ GT เนี่ยความเป็น GT เลยคือ จะเป็นรถที่อย่างนี้นะดีไซน์ค่อนข้าง slope ด้านหลังอาศัยยังพอนั่งได้ คือถ้าเมื่อกี้เราเข้าไปเนี่ย SL มันจะรู้สึกเตี้ยกว่าเลย แต่ว่าด้วยตัว GT เนี่ยดีไซน์ของหลังคานะครับ แล้วก็ความกว้างของ body ตัวที่เป็น wide body ตัวนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เรื่องของลายล้อเรื่องของคาลิปเปอร์เบรกสีเหลือง อันนี้เราเห็นอยู่แล้วเนาะผมชอบข้างหลังจริงๆนะผมชอบข้างหลังของตัว GT ผมชอบด้านท้าย พอมันเป็น wide body ปุ๊บเนี่ยจะเห็นโป่งซุ้มล้อขยายออกมานะครับ แล้วพอเป็น AMG GT 63 ทรงอยู่แบบนี้เลย ผมมานึกถึงรถสไตล์พอเห็น GT 63 นี้นึกถึงรถพวกสไตล์ซุปเปอร์คาร์นะครับในแบรนด์อื่นๆนะก็คือเป็นรถที่ ขับสนุกนะครับนั่งสบายใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริง นะแล้วก็ยังเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น one man one engine นะครับเครื่องยนต์ในบล็อก V8 4.0 Bi-Turbo เนี่ย one man one engine ของ Mercedes-AMG ก็คือว่า คนหนึ่งคนประกอบเครื่องหนึ่งตัวครับพอเสร็จปุ๊บก็จะมีป้ายแปะปั้งเข้าไปนะครับว่านี่คือเครื่องที่ถูกประกอบโดยคนคนนี้นะครับ ก่อนจะไปดูในห้องโดยสารอย่างอื่นดูนี่ก่อนเลยครับที่เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นมาก็คือว่าถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ย 15.9 ล้านบาทเนี่ยเบาะหลังตรงนี้ไม่มีนะคนนั่งหลังไม่มีครับอันนี้คือเป็น option ใส่เข้าไปผมถามว่าแล้วถ้าไม่มีแล้วทำไงอ่ะไม่มีก็เป็นแฟลตไงแบนๆลงไปเฮ้ยผมชอบแม้ว่าเป็น GT แต่ว่าเนี่ย ยังมี ISOFIX มาให้นะ เจ๋งปะ เห็นปะ เนี่ยคือมีติดตั้งเบาะเด็กได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณพ่อสายซิ่งทั้งหลายก็สามารถที่จะใส่เบาะคาร์ซีทเด็กเข้าไปได้ด้วยนะครับผมว่ามัน ถ้า SL มันเปิดประทุนใช่ป่ะแล้วมันปิดหลังคาเข้ามาปุ๊บเข้าไปเลยแต่พอเป็น GT เนี่ย ผมว่ามันยังมีความเป็นอย่างที่บอกยังมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่หน่อยนะครับแล้วก็เป็นทรง ที่สามารถที่จะขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับเป็น daily use สามารถใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยนะครับอย่างที่บอกเลยเมื่อกี้เนี่ย อารมณ์ประมาณเดียวกัน นะครับ ทรงสปอร์ต pattern ทุกอย่างถอดมาเหมือนกันเลยคอนโซลหน้าจอคือต่างกันเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยมันต่างกันด้วย 1 การ set up การ tune up นะครับแล้วก็ character ของรถเนาะ อัน SL นั้นต้องเป็นเปิดประทุนแต่ถ้า GT ก็คือเป็นหลังคาแข็งนะครับ แล้วก็เป็น generation ที่2เนี่ยย้ำเลยว่าเขาจะไม่มีเป็น GTC GTR GTS ละเขาจะใช้เป็น GT แล้วก็ตามด้วยตัวเลขเหมือนกับรุ่นอื่นๆของ Mercedes-Benz นะครับหรือ Mercedes-AMG ที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยครับ Mercedes AMG G63 ครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งใช้เครื่องยนต์รหัสเดียวกันบล็อกเดียวกันเลยเป็น V8 4.0 ลิตร Bi-Turbo ครับอันเนี้ยจะให้แรงม้าเท่ากับ GT 63 ครับคือ 585 แรงม้านะครับแต่แรงบิดเนี่ยมากกว่าตัว GT 63 เนี่ยเขาจูนแรงบิดได้ 800 นะครับแต่คันนี้ 850 นิวตันเมตรในขณะที่0ถึง100เนี่ยด้วยทรงของเขาเนี่ยเขาก็เลยทำ0ถึง100 ได้ 4.5 วินาที top speed 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดูก่อนว่าพอเป็น G ใหม่นะครับ G ในเวอร์ชันใหม่ G63 เวอร์ชันใหม่เนี่ยมีอะไรจะเห็นว่าในเรื่องของ grille นะในเรื่องของ grille ตะแกรงข้างหน้าอันนี้คือความต่างแล้วก็เนี่ยพวกเส้นอย่างเงี้ยจะเห็นความต่างอย่างที่2ก็คือว่าเขาจะมีกุญแจที่แบบ เป็น keyless ละนะครับเป็นครั้งแรกเปิดเข้าไปข้างในแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในห้องโดยสารเนี่ยเขาบอกระบบปฏิบัติการก็ใหม่พวงมาลัยก็ใหม่นะครับแต่ว่าดูโดยรอบก่อนนะครับข้างนอกเนี่ย อาจจะดูแล้วบอกว่ามันก็เหมือน G-Class ทั่วๆไป แต่ว่ามีการปรับเล็กๆ น้อยๆ รายละเอียดนะครับ ให้มันมีความ modern ให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่า G-Class ก็คือ G-Class อ่ะ เพราะนั้นก็ยังมีความคลาสสิกในแบบของที่ตัวเองเป็นนะครับ จะให้ดูว่ามันมีกุญแจปุ๊บ เดี๋ยวผมหยิบกุญแจออกมาแล้วดูนะ เนี่ย เห็นไหม ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ G-Class ก่อนหน้านี้ คุณต้องกดปุ่มเท่านั้น แต่นี่ เนี่ยคุณใช้ล็อกจากตรงนี้ เห็นไหม เดินเข้ามาปุ๊บ ผมไม่ได้กด นี่กุญแจอยู่นี่นะ ผมใส่กระเป๋ากางเกง ผมใส่กระเป๋ากางเกงอ้าว คือเพราะมันเป็น option ที่มันต้องมีไง เห็นป่ะ เห็นป่ะ คือไม่ต้องกดรีโมทแล้ว ทุกทีต้องกดรีโมท แต่นี่คือ option ที่มันต้องมี มันต้องเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าเพื่อให้เจ้าของเนี่ยใช้งานมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าความคลาสสิกเอกลักษณ์ของ G-Class อย่างนี้ครับ ต้องปิดประตูอย่างนี้ อย่าไปกลัวมันจะดังครับ มันต้องดัง เดี๋ยวค่อยย้อนกลับเข้ามาดูในห้องโดยสารนะครับ ล้อนะครับคาลิปเปอร์ยางอะไหล่ทรง boxy แบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ที่ชัดเจนของ G-Class เดี๋ยวขึ้นไปดูในห้องโดยสารเลยดีกว่านะ ผมจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้าง ไปดูกันครับ หน้าจอ นี่ บอกแล้วระบบปฏิบัติการใหม่ หน้าจอใหม่ สวยวิ้งเชียวนะฮะ พวงมาลัยใหม่ด้วย เฮ้ย เป็น สัมผัสที่ดีมาก นะ เนี่ยฟังก์ชันโหมดการขับขี่แบบออฟโรดนี่ตรงนี้เป็น off-road cockpit เลย คุณจะใช้โหมดไหนขับขี่ยังไงว่าไปอ้อแล้วก็ตรงนี้ครับ ปกติของ G-Class เนี่ยปุ่มจะเป็นแบบลักษณะเหมือนกลมๆหมุนๆ แต่ตอนนี้เป็น touchpad ละ นะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ตรงนี้ให้ปรับด้วยนะครับ อยากใช้งานแบบไหน หรือจะเอาง่ายก็นี่ ตรงพวงมาลัยนี่เลยครับ อยู่ตรงนี้เลย เนาะ ดูดิรายละเอียด detail คือเป็นรถที่นอกจากทรงมีสไตล์หรูหรา เทคโนโลยีเยอะนะครับ แล้วก็ยังมีแบบ detail รายละเอียดต่างๆ แบบเยอะมาก Mercedes-AMG G63 เนี่ยนะครับ ราคาเริ่มต้นก็ 18.8 ล้านบาท ออปชันก็แล้วแต่ครับ ว่าจะไปจบลงตรงไหน ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ เป็น V8 4.0 ลิตร bi-turbo เหมือนกัน ทั้งใน SL 55 ทั้งใน GT 63 นะครับ แล้วก็ใน G63 แต่ต่างกันที่ในเรื่องของการจูนกับแรงม้าแรงบิด output ที่ออกมาเพื่อให้มันเหมาะกับ character ของรถเท่านั้นเองนะครับ ทั้งหมดได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับรายละเอียดต้องบอกว่ามีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับรถยนต์ Mercedes-AMG สุดพิเศษทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น SL 55 GT 63 นะครับรวมไปถึง G 63 ด้วย ใครที่อยากเห็นรถทั้ง 3 คันนี้นะครับอย่าลืมไปดูได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ครับที่บูธของ Mercedes-Benz รวมไปถึงนะครับสนใจก็ติดต่อไปที่เอเจนต์หรือว่าผู้แทนจำหน่ายของ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ารถแต่ละคันเนี่ยมี character ที่โดดเด่นแล้วก็มีความพิเศษมากๆครับ รถ1คันนะครับจะทำให้คุณเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นบ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณครับถ้าถามผมให้สรุปสั้นๆวันนี้นะผมว่าถ้าจะเอาวัยรุ่นเอาแบบสปอร์ตซิ่งๆหน่อยต้อง SL 55 ครับแต่ถ้าจะเป็นผู้ใหญ่ยังชอบขับรถสนุกแต่อยากใช้งานแบบสบายขึ้นมาหน่อยต้อง GT 63 ครับแต่ถ้าบอกว่าแหมเอาแบบครอบครัวนั่งสบายเลยนะแล้วก็ได้ความหรูหราได้ความเป็นตัวตนได้ความ outstanding ได้ความแตกต่างออกมาด้วย ต้อง G63 ครับเพราะนั้นแต่ละคันก็มี character ที่แตกต่างกันแบบนี้คุณไปเลือกเอาครับในความเป็นตัวตนในแบบของคุณครับรถแต่ละคันนั้นรอคุณอยู่แล้วครับ